เข้าไปจับเขาแบบที่เขาไม่เห็น
อุ้ย
58มันก็มีคนมาข้างหลังเราก็จับอย่างนี้อุ้ย58เราก็จับ
เออ
คนที่สามเราก็จับอุ้ย58
เจเจ58เธอรับยังไงวะ
มันรับได้
<laughs> กูชอบมาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเย็บเก่ง ทุกคนวันนี้เราได้แขกรับเชิญคนนี้มาแล้วเอาตรงป่ะดิวประมาณ2 ปีอะเขาไม่ยอมมาออก <laughs> ให้แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับชื่อเจเจครับเป็น sex creator แล้วก็ ทำฟรีแลนซ์เป็นสถาปนิกครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้25ครับ
ขอถามคำถามหลักเลยแล้วกันเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเจเจเป็นรุกหรือเป็นรับครับ
ก็ได้ทั้งสอง
แล้วคิดว่าตัวเอง enjoy กับอะไรมากกว่า
อยู่ที่คู่ของเรามากกว่า
เราเก่งทั้งสองแบบเลยเหรอ
ไม่เก่งทั้งสองแบบ
<laughs>
ถ้าลุกก็ จะเหนื่อยง่ายทำปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็จะต้องมีเบรกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
เลขมงคลของน้องเจเจคือเลขอะไร49 12 54 56
56ครับ
โอ้ยจริงเหรอเราชอบคนแบบไหน
โดยรวมหรือว่าลุกลับ
โดยรวมก่อน
โดยรวมชอบคนแบบว่า สะอาดสะอาดหน่อยหรือว่าภายนอกจะดูแบบ masculinity มีความแบบผู้ชายผู้ชายหน่อยอะไร
เจเจสามารถมีอะไรกับคนที่เราไม่ได้ชอบได้ปะสามารถทำได้ปะสมมติแบบ
ทำได้ครับ
หรอ
แต่อาจจะแข็งแข็งหน่อยอะไรเงี้ย
เคยไหม
บ่อยบ่อยบ่อย
จริง <laughs> อันนี้เคยพูดที่ไหนไหมไม่เคยใช่ไหม
เมื่อก่อนเหมือนแบบ เราเน้นทำให้มันเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยขยันหน่อยมันก็จะเลือกคนได้ไม่เยอะเราก็จะแบบว่าเออคนนี้อาจดูสะอาดหน่อยแต่ว่าแบบเราอาจจะไม่ได้ชอบบางทีแบบเราจะหาสิ่งที่ มันดีที่สุดในตัวเขาที่เราชอบ แล้วเราจะเน้นไปมองสิ่งตรงนั้นมากกว่า
จริงหรือไม่ ที่เขาบอกว่าในวงการ OnlyFans ในเมืองไทยเนี่ยเจเจเนี่ยชอบเชิดแสงคนอื่นจริงหรือไม่ครับ
ถ้าเป็น actor ที่มาดีลงานด้วยแล้วเราไม่ได้ชอบเราก็จะไม่ตอบเลย
เรียกว่าเชิดหรือไม่เชิด
เพราะว่า ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้จะถ้าตอบปฏิเสธไปมันก็เขาก็รู้สึกไม่ดีเราก็รู้สึกไม่ดีเราก็เลยเลือกที่จะไม่ตอบดีกว่า
ไม่ตอบ ซึ่งก็รู้สึกไม่ดี <laughs> คำถามต่อไป รู้สึกคิดถูกหรือคิดผิดที่มารายการนี้
ตอนแรกไม่ได้จะมา
อุ้ยแรงมากมึงเขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่ได้จะมา
ไม่ก็แบบว่าเห็นรู้จักกับครูแพรวแล้วก็นี่ก็แบบว่า เออรู้จักพี่สาวเนาะพี่สาวอะไรสนิท
ทำไมถึงเลือกสนิทกับคนแบบนั้น ทำไมถึงเลือก
เคยไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ enjoy เขาก็เป็นคนที่แบบว่าเราอยู่ด้วยแล้วแบบเขาดูเป็นผู้ใหญ่ดูแบบว่าเป็น leader อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ด้วยแล้วสบายใจ
นั่นแปลว่าเธอมาออกรายการเราเพราะครูแพรวเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหพี่สาวเห็นไหม เพราะบุญบารมีพี่สาว ตั้งแต่เราเจอครั้งแรกกับตอนเนี้ยเจเจเปลี่ยนไปเยอะมาก ไปทำอะไรมาทำไมกล้ามเรามันถึงโตได้ขนาดนี้
ออกกำลังกาย
เล่นยิมมาขนาดเนี้ยมันมารายการนี้ทั้งที มันก็ต้องโชว์สักนิดนึง เว้ยทุกคน โทนี่ต้นจะได้เห็นจะจะต่อหน้าต่อตาเว้ยเฮ้ยเจเจ มันน่ารักว่ะไอ้เต้าเจเจ เราเห็นน้องเจเจ collab กับต่างประเทศเยอะมากเราเชื่อว่าเจเจก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กล้าพูดได้เลยว่าเป็นทูตเมืองไทย <laughs> 3 ประเทศที่เจเจคิดว่าอร่อยที่สุดสำหรับเจเจอันดับ 3 ก่อน
บราซิล
ทำไมต้องเป็นบราซิลครับ
เรื่องขนาดยังไงก็บราซิล แบบ 100% ขั้นต่ำ56เลย
อุ้ย
นี่พูดจริง
ลำดับที่ 2 ครับ
ไต้หวัน
ทำไม
ชอบคนหน้าแบบจีนๆหน่อยรวยก็ประมาณ54อะไร พอดีพอดีกลม
แล้วอันดับหนึ่งในใจของเจเจ
อิตาลีครับ
ทำไมอิตาลี
ตอนไปมิลานไปโรมหน้าหล่อทุกคนหุ่นแบบว่านายแบบ หน้ากับรวยก็คือ58
เจเจ58เธอรับยังไงวะ
มันรับได้
<laughs> กูชอบมากให้เจเจเล่าประสบการณ์ดีกว่า คนที่มารายการเนี้ยเขาเล่าประสบการณ์เด็ดๆทั้งนั้นเลยขอฟังประสบการณ์จากน้องเจเจบ้างซิว่ามันมีอะไรที่เด็ดบ้าง
เดือนก่อน ไปซาวน่าที่บราซิลคนแบบ80%ในนั้นน่ะก็คือหุ่นดีหุ่นดีมากรวยคือไม่ต้องเสี่ยงดวงอ่ะคือมันใหญ่ทุกคนอ่ะเข้าไปเราเป็น Asian คนเดียวในนั้นเลยพอเป็น Asian คนเดียวปุ๊บอะมันมองแบบพอเราเดินไปชั้นไหนมันเดินตามหมดเลยนะ
จริงป่ะ
แล้วแบบเดินตามอยู่ประมาณ 6-7 คนอ่ะเดินเข้ามาแล้วก็เข้าไปในห้องมืด แล้วก็แบบว่า เล็งและเล็งและเอาคนเนี้ยเราแอบเข้าไปในห้องมืดก่อน เพื่อที่จะได้แบบว่าเข้าไปจับเขาแบบที่เขาไม่เห็น58มันก็มีคนมาข้างหลังเราก็จับ อุ้ย58เราก็จับคนที่3เราก็จับอุ้ย58ก็คือแบบว่ามันใหญ่ทุกคนเลยเว้ยแล้วมันก็ต่อแถวเรียงกันอ่ะประมาณ6คนอ่ะเอากันอยู่ในห้องมืดอ่ะแล้วเราก็แบบว่า เราก็ไปโดนมันอยู่คนเดียวแล้วเราก็ยืนอยู่ในห้องมืดมันก็ว่าตอนนั้นน่ะเกือบตาย
วันนั้นเราโดนไปทั้งหมดกี่ไม้
น่าจะ6ครับ
โอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าตัวแทนประเทศไทย
แต่สนุกสนุกมากถ้ามีโอกาสมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูก็
โอ้กูลงทุนบินเข้าไปสามหน้าที่นั่นเลยเหรอวะ คนที่ดูรายการเย็บเก่งเนาะอันนี้ให้ความรู้น้องๆเชื่อว่าตอนนี้เด็กๆหลายคนดูรายการเย็บเก่งซึ่งจะบอกว่าดูแล้วต้องมีวิจารณญาณในการรับชมนะครับอันไหนดีอันไหนไม่ดีคิดเอาแต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักป้องกันใช่ไหมพี่เจเจ
ใช่ใช่ป้องกันสำคัญมาก
ป้องกันด้วยการ ไม่ใส่ถุงยาง Nope. ใส่น้องๆต้องรู้จัก on PrEP นะครับต้องรู้จักแบบตรวจเลือด on PrEP ด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญคือการใส่ถุงยางเพราะ on PrEP มันป้องกันแค่ HIV เนาะแต่
ไม่ได้ป้องกันซิฟิลิสไม่ได้ป้องกันหนองใน
ถูกแต่การใส่ถุงยางเนี่ยมันป้องกันซิฟิลิสหนองในด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่มีอีกโรคหนึ่งเจเจรู้ป่าวว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้จัก คือเชื้อไวรัส HPV เจเจเคยรู้จักป่ะเคยได้ยินป่ะ
เคยได้ยินครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้ว HPV อ่ะมันคือต้นเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกมะเร็งอัณฑะมะเร็งช่องปากและลำคอซึ่งจะบอกว่าหลายๆคนอ่ะไม่รู้แล้วก็ปล่อยปละละเลยบางคนอ่ะเจเจคิดว่ามันเกิดได้เฉพาะกับผู้หญิงเว้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะผู้ชายอย่างเราอ่ะมันก็เกิดได้บางคนก็ยังไม่รู้อีกว่า HPV อ่ะเขามีวัคซีนที่ใช้ฉีดแล้วซึ่งจะบอกว่าเราไม่ควรละเลยเพราะบางคนอ่ะเจเจอยู่กับเชื้อมาเป็น10กว่าปีนะก็ไม่รู้ตัวมันรู้ตัวอีกทีคือตอนที่มันสายไปแล้วและวิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือการฉีดวัคซีนป้องกัน HPV เอาเจเจฉีดแล้วเหรอ
ฉีดแล้ว
เห็นไหมทุกคน
9สายพันธุ์จริงๆจริงๆมันจะมีให้เลือก4สายพันธุ์9สายพันธุ์จริงๆแนะนำให้ฉีด9สายพันธุ์ไปเลย
ถูก
เพราะว่ายังไงถ้าจะเสี่ยงแล้วก็ทำให้มัน
ถูก
แม็กซิมัมสุดคือ9 ไปเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ซึ่งจะบอกว่ามีคลินิกที่เขานำเข้าวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัส HPV แล้วนะครับก็คือกังนำคลินิก กังนำคลินิกนะครับเขานำเข้าวัคซีนป้องกัน HPV ซึ่งจะบอกว่าราคาไม่แพงและที่สำคัญได้มาตรฐานเท่ากับโรงพยาบาลชั้นนำเลย3เข็มราคาแค่ 15,999 บาทตกเข็มละ 5,333 บาทที่สำคัญผ่อนได้ด้วยทุกคนเนี่ยไปฉีดมาแล้วเข็มหนึ่งเลยอีก2เข็มกังนำคลินิกอ่ะเขาต้องการให้คนไทยทุกคนอ่ะมีสิทธิ์เข้าถึงวัคซีนป้องกัน HPV เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับอย่าชะล่าใจทุกวันนี้มันไม่ได้มีแค่หนองในซิฟิลิสมันยังมี HPV นะครับถ้าใครสนใจอยากจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยสามารถไปได้สาขาที่ใกล้บ้านเลยนะครับ กังนำคลินิกมีสาขา 40 สาขาหรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับใครอยู่เชียงใหม่อยู่ภูเก็ตอยู่ขอนแก่นหรืออะไรเงี้ยหัวเมืองใหญ่ๆนะครับก็สามารถไปรับได้นะครับหรือแอด กังนำแคร์นะครับฝากด้วยครับ
แล้ว ตอเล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 
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยน้องเจเจเคยทำอะไรผิดแล้วมันทำให้เรารู้สึกผิดอยู่ในใจอะ
พูดยากจังน่าจะเรื่องนัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
นัดเล็ดยุดถูกปะ
ใช่ชอบเท
ทำไมอะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราชอบเทเห็นไหมล่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเวลาเราไปถ่ายแล้วเราเป็นรับอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีแบบรูมันยังไม่ recover เนาะ มันยังแสบอยู่เนาะเราก็ไม่อยากให้มันฉีกเราก็จะแบบว่าบอกเขาไปเลยตรงๆว่า มันยังไม่หายอะมันยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเหตุผลเรื่องของตอนดีลเป็นรับมากกว่า
ตอนนี้เราเชื่อว่าคนที่เจเจเคยเทมาเนาะนั่งดูรายการนี้อยู่เจเจอยากจะบอกอะไรถึงเขา
ก็อย่างอื่นก็ขอโทษจริงๆก็ขอโทษไปแล้วแหละเวลาเราเทอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถ้ารับได้ผมก็อยากรับแต่ว่า
ใครมันจะไม่อยากรับวะ
ถ้ามันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จริงๆ ผมก็ลุกได้ ลองเปิดใจดู
คือคุณผู้ชมทางบ้านนะครับตอนนี้เนี่ยใครมีปัญหาเรื่องเพศใครมีปัญหาเรื่องแบบอะไรก็ตามทักเข้ามาในเพจหรือว่าเมนได้เลยนะครับโทนี่ต้นจะเอามาถามแขกรับเชิญให้อะมีคุณผู้ชมถามมาว่าสวัสดีครับผมอายุ15แล้วครับผมรู้สึกว่าผมมีความต้องการทางเพศมากๆตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมเป็นรุกหรือผมเป็นรับพี่เจเจช่วยแนะนำผมหน่อยครับ
ของพวกนี้ต้องลองครับแต่ว่าอย่าไปลองกับคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วเดี๋ยวจะพาเขาติดคุกได้
<laughs> ไม่ก็ต้องรอให้น้องโตก่อนถูกไหม
เด็กมันห้ามกันไม่ได้เนาะวิธีที่เราจะแบบแนะนำเขาก็คือ ใส่ถุงนะวัคซีนนะเพปนะอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมาตลอดทั้งชีวิตผมเป็นรุกมาตลอดจนมาดูคลิปน้องเจเจเห็นน้องเจเจโดน และผมรู้สึกว่าผมอยากโดนน้องเจเจ มันผิดปกติไหมครับน้องเจเจช่วยตอบผมหน่อยครับ
จริงๆจริงๆรสนิยมทางเพศมันสามารถเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาเนาะแบบว่าปีนี้เราอาจจะชอบรุกปีหน้าเราอาจจะชอบรับก็ได้รสนิยมทางเพศมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายตัว
สวัสดีค่ะน้องเจเจ พี่เป็นสาวสองนะคะตัวย่อพอพาน <laughs> ช่วงนี้พี่หากินยากมากเพราะว่าพี่ผมยาวมีนมแล้วก็มีงูพี่คิดว่าพี่จะไปตัดผมแล้วเป็นเก้งเพื่อให้พี่ได้กินผู้ชายแต่ใจหนึ่งพี่ก็อยากแต่งหญิงน้องเจเจคิดว่าพี่ควรเลือกทางไหนตอบพี่หน่อยค่ะ
ต้องเลือก sexual orientation ตัวเอง ก่อนส่วนตัวนะผมมองว่า sexual orientation ตัวเองสำคัญสุดในทุกๆเพศสภาพเนี่ยจะมีคนที่มารองรับความเงี่ยนของเราเสมอ
อุ้ย เออเนาะอย่างครูแพรวเนี่ยสภาพอย่างนั้นคนก็ยัง ถูกไหมล่ะ
เอ้าครูแพรวสวย
เจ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 น่าจะผิดปกติแล้วเจเจมองความสวยเปรียบผิดแปลกไปแล้วอ่ะเข้าใจป่ะเออครูแพรวสวยครูแพรวสวยครูแพรวสวยอยากติดตามน้องเจเจติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ก็มี X ก็จะ 18 บวกนะ IG ใน Instagram ก็จะประมาณ 15 บวก
เออ อ่ะโอเคเรียบร้อยละ จบ
ตอเหล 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 ตอเหล